ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนค่ะ ฮัลโหล สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ มาพบกันในคลิปแรกนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง เป็นคลิปแนะนำตัวค่ะ วันนี้เลิกงานแล้วนะคะ ก็ รอ จะไปทานข้าว ว่าวันนี้อยากจะทานอะไรดี วันๆนี่เป็นไหมคะเพื่อนๆ คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร กินอะไรดี กินอะไรดี ถามกันไปมาอยู่สองคน กินอะไรดี กินอะไรดี แล้วก็ อาจจะจบท้ายด้วยการ แง้มใส่กันแง้มแง้มอะไรเงี้ย ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงกันบ้าง นะคะ แต่ประเทศต่างประเทศดูเราก็ อัปเดตให้ได้นะ วันนี้ อยากออกหน้ากล้อง แล้ววันนี้ก็ทำเจ้านี่ นี่เห็นไหม หน้าตามันเจ้าเล่ห์มากเลยนะ คือฉันน่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเลียนแบบความเป็นธรรมชาติ ได้ เป๊ะอะ นึกออกไหม ฉันชอบทำอะไรที่มันแบบ แตกต่าง หมีฉันก็จะหน้าแบบเนี้ย แบบ teddy bear ที่หน้าแบบแสบๆนิดนึงเงี้ย นี่ฉันทำขายนะ ถ้าเธออยากจะสนใจ เธอก็สั่ง pre-order ได้ เพราะว่าฉันทำ แบบละตัว แบบละตัวเท่านั้นเองอะ ทำขายเนาะ หน้าร้านฉันก็อยู่เชียงใหม่เจ้า ฉันชื่อหนูเล็ก ทุกคนเผื่อทุกคนจะลืม นี่แล้วก็กำลังทำตัวมันด้วย เห็นปะ อ้วนตุ๊บเลยเนาะ โอ้ เดี๋ยวออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเสร็จแล้วมันเป็นยังไง เย็นนี้ก็อยากจะกินข้าวเหนียว ไก่ทอดน่องแบบว่า small small นิดนึง เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากกินข้าวเหนียวร้อนๆ ไก่ทอดน่องเล็กๆ รสชาติกลมกล่อม เดี๋ยวจะไปหากินตอนเย็น ตอนนี้เป็นเวลา 17:26 น.ฉันทำงานตั้งแต่ 10 โมง นั่งเย็บผ้าเย็บผ้าเย็บผ้าไป ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้ว เลิกตอน 5 โมง ไม่ต้องตกใจนะ กล้องอะเลนส์มันอยู่ตรงนี้ ฉันใช้มือถือถ่าย แต่บางทีฉันก็เผลอที่จะมองที่หน้าจอ มันก็เลยกลายเป็นว่ามองอะไร มองตรงไหน จริงๆต้องมองตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ที่ฉันอยู่เนี่ย เงียบมากๆเลยเธอ คนเดินน้อยมาก ต่อให้ตึกเปิดประเทศแล้วก็น้อยมาก เขาบอกว่า โอมี่กำลังระบาดอยู่ แต่เชียงใหม่ฉันว่าก็ทุกคนก็ตาต่อนยอนแล้วก็ชิวๆไปนะ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวล เพราะเมืองเขาก็คงจะดูแล จังหวัดได้ดีแหละ นั่นมันคือหน้าที่ของเขาเนาะ กินภาษีไปแล้วก็ทำงานเซ เนาะ
Come on.
เอาล่ะ วันนี้ ฉันไปตัดคำว่าแล้วก็ออกมาจากตัวฉันเยอะมากเลยนะ ฉันตัดชับชับชับเลย แล้วก็มีน้อยมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่า คนนี้ จะออกมาเป็นตัวยังไงบ้าง ดิ้งดิ้งสั่งได้นะ pre-order ได้ ตามไปที่เพจฉันได้เลย จินตาควิวสตูดิโอ มีเพจนะ มีตัวตน แต่คนตามยังไม่ถึงพันเลย ช่วยตามหน่อยละกันเนาะ บ๊ายบาย